ประวัติและลักษณะของแมวพันธุ์ Egyptian Mau จุดเริ่มต้นจากอียิปต์โบราณ Egyptian Mau เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวบ้านที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยมีต้นกำเนิดจากอียิปต์โบราณ คำว่า มัว ในภาษาอียิปต์แปลว่า แมว ซึ่งแสดงถึงความสำคัญของแมวในวัฒนธรรมอียิปต์ แมวสายพันธุ์นี้ปรากฏในงานศิลปะโบราณ เช่นภาพวาดบนผนังสุสาน และมีการค้นพบมัมมี่แมว การนำเข้าสู่ยุโรปและอเมริกา ในปีค.ศ. 1953 ขุนนางชาวอิตาลีได้นำแมวพันธุ์นี้จากอียิปต์กลับไปยังอิตาลี และเริ่มการผสมพันธุ์แมว จากนั้นลูกหลานของแมวเหล่านี้ถูกนำไปยังสหรัฐอเมริกา และได้รับการรับรองจาก Cat Fancier Association ในปี 1968 ลักษณะทางกายภาพ มีขนาดกลาง น้ำหนักประมาณ 2.5 ถึง 5.5 กิโลกรัม ขนสั้นและมีลายจุดตามธรรมชาติ ไม่ใช่ลายที่เกิดจากการผสมพันธุ์ สีขนยอดนิยม สีเงิน สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ ดวงตาสีเขียวมะนาวสดใส หางยาวเรียว ขาหลังยาวและแข็งแรง ทำให้สามารถวิ่งได้เร็วถึง 48 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าเร็วที่สุดในบรรดาแมวบ้าน ลักษณะนิสัย รักเจ้าของ ผูกพันกับคนในครอบครัวชอบนอนใกล้ๆหรือบนตัก ขี้เล่นและฉลาดชอบสำรวจสิ่งใหม่ๆ และสามารถเรียนรู้คำสั่งง่ายๆได้ รักความเป็นส่วนตัวไม่ชอบถูกอุ้มบ่อยๆ และต้องการพื้นที่เงียบสงบ เสียงร้องเบา ใช้เสียงนุ่มนวลหรือเสียงสั่นคล้ายกลองในการสื่อสาร การดูแลและสุขภาพ การดูแลขน ขนสั้นดูแลง่ายเพียงแปรงขนสัปดาห์ละครั้ง สุขภาพช่องปาก ควรแปรงฟันและตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์เป็นระยะ การออกกำลังกาย ควรให้แมวได้ออกกำลังกายวันละ 30 นาที เช่นเล่นกับไม้ล่อแมวหรือพาเดินเล่น ความหายาก ปัจจุบัน Egyptian Mau ถือเป็นสายพันธุ์ที่หายาก โดยมีจำนวนประมาณ 3,000 ตัวทั่วโลกเท่านั้น อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ